สวัสดีครับลูกค้าขาจาก TZ Event นะคะ ช่วงนี้ปลายฝนต้นหนาวแต่งแนวกินเอ้ยปอแมนค่ะกะฝนมันตกเนาะกะได้เลิกได้ยามสรรหาแต่แนวกินหลังนี้อยู่นครนายกนะคะ ตั้งแต่ต้นจนยังพันได้จบมาอยู่ที่ 50%แล้วค่ะ 50%พูดถึงเรื่องโครงสร้างก็เต็มร้อยแล้วค่ะ เกินร้อยแล้วลูกค้าค่ะ หลังนี้แจ้งไว้เลยอยู่ที่นครนายก ทั้งเทิง6นะคะ6คูณ6ทรงจั่วข้างล่าง9นะคะ9คูณ6ปูกระเบื้องทั้งหลัง ให้เห็นตั้งแต่แรกเริ่มนะคะ เริ่มเลย ก็งานนี้มีรับผิดชอบตอหม้อเสาเข็มมีลงไว้เรียบร้อยนะคะ ทั้งหมดอยู่ที่ 14 ต้น งานเหล็กกับวในทั้งหลังสเปคเหล็กนะคะ เสาโครงสร้างหลักๆเลย 2.3 นะคะ พื้นเจ๊ใช้พื้นรองรับอยู่ที่เชอร่า 18 มิลฝาผนังเชอร่าลายไม้หน้า 8 หนา 8 ภายในลอน V3 หนา 6 มิล มีฉนวนกันความร้อนรอบหลังดูร่าวันนะคะ หนา 2 นิ้ว หลังคาใช้ของยี่ห้อบูสโคป PU นะคะ หนา 1 นิ้ว โอ้ ตั้งแต่เริ่มแรกเลย งานก็แข่งกับฝนนะคะ แข่งกับเวลาดีหน่อยเจ้าของบ้านรู้ใจค่ะ รู้สเปคการทำงานของกันและกัน ก็ถือว่าไว้ใจเจ๊ในเลเวลเกือบเต็มร้อยแล้วค่ะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณด้วยนะคะที่ให้งาน TZ Event ทำเจ๊รับผลิตบ้านน็อคดาวน์ส่งทั่วไทยนะคะ ขอบคุณครับ